สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแมมคาวาซากิเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับรุ่นที่เราจะมาจัดโปรก็คือรุ่น Ninja สี่ร้อย เอช จี รุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็น Ninja สี่ร้อย ในโทนสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างพิเศษของสำหรับรุ่นนี้กันนะคะ Ninja สี่ร้อย เอช จี รุ่นนี้นะคะ มาในโทนสีเทาดำค่ะเป็นลายนินจาที่ออกแบบมาให้ดูเฉพาะในรุ่นของ Ninja เอช จี เลยนะคะ มาดูรอบๆตัวรถนะคะ โทนสีนี้ค่อนข้างออกมาเทาดำนะคะ ค่ะ ระบบเบรกนะคะ จะเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟตารถที่มีความ ปราดเปรียวและดุดันค่ะ ดูตาไฟนะคะ สวยงามมากค่ะ ปราดเปรียวและดุดัน และยังมาพร้อมกันกันล้มนะคะ มีด้วยกันทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ กันล้มนะคะ มาดูในส่วนในถังน้ำมันนะคะ จะเป็นในโทนสีดำค่ะ ขนาดใหญ่ความจุจุได้ สิบสี่ ลิตรนะคะ และ Ninja สี่ร้อย เอช จี นี้ยังมาในระบบรีโมทคอนโทรลค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามี ด้านข้างด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ได้ไปชมลักษณะเฉพาะนะคะของรุ่น Ninja สี่ร้อย เอช จี ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ไปแล้วนะคะ มาในโทนสีเทาดำ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบหรือว่าอยากจับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆ กับโปรโมชั่นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Ninja สี่ร้อย เอช จี นะคะ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ มาในโทนสีดำ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็ดาวเริ่มต้นที่แบบว่าลูกค้าไม่อยากใช้คนค้ำนะคะ แบบไม่ต้องใช้คนค้ำก็จะสะดวกกับลูกค้า ก็คือดาวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ อนุมัติรับรถเพียง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่างวดก็อยู่ที่ สี่พัน บาท หกสิบ เดือนค่ะสำหรับรุ่น Ninja สี่ร้อย เอช จี รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับลูกค้าที่จองใน เพจคาวาซากิเลยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ทะเบียนพรบนะคะ หนึ่ง ปีค่ะ ประกันชั้นหนึ่งแถมให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ยังมีหมวกกันน็อกนะคะ พิเศษสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ มีร่มกันแดดนะคะ เป็นร่มของคาวาซากิโดยตรง แล้วก็ยังมีโม่งนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างจะ รู้สึกมากสำหรับแล้วก็คุ้มกับลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็ออกรถก็ไม่ยุ่งยากด้วย และยังมี gift voucher นะคะมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดเงินดาวน์หรือว่าใช้เป็นส่วนลดเงินสดได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ Ninja สี่ร้อย เอช จี Edition ค่ะ มาในโทนสีเทาดำนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ใครที่ชอบอยู่แล้วก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ ที่ศูนย์คาวาซากิเลยนะคะหรือโทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม นะคะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด เก้า สอง หนึ่ง สาม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ